สมเด็จพระสังฆราชสิ้นพระชนม์แล้วเมื่อเวลา 19:30 น.แพทย์ระบุติดเชื้อในกระแสพระโลหิต ถกวงประชุมกรรมาธิการนิรโทษระอุ ประธานกรรมาธิการนิรโทษย้ำไม่กลับมติปมล้างความผิดยกเข่งแน่ วิปฝ่ายค้านขู่ยื่นศาลรัฐธรรมนูญ เปิดจดหมายลับ X จักริดระบายความในใจก่อนถูกยิง ตำรวจยังไม่สรุปปมสังหาร เพื่อนร่วมอาลัยงานพระราชทานเพลิงศพ สาวลวงขายตุ๊กตาเฟอร์บี้คอตกศาลพิพากษาจำคุก 75 ปี แต่รอลงอาญา 3 ปี หลังรับสารภาพชดใช้เงินเหยื่อแล้ว เคี่ยวข่าวให้ข้น ค้นข่าวให้เข้ม กับข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขณะนี้เวลา 21 นาฬิกากับ 39 นาทีนะครับในที่สุดวันนี้เราก็มีข่าวเศร้านะครับสะเทือนใจไปทั้งประเทศเพราะว่า
ใช่ครับ
เมื่อมีแถลงการสมเด็จพระสังฆราชสิ้นพระชนนะครับติดเชื้อในกระแสพระโลหิตออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นแถลงการจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเรื่องพระอาการประชวรของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกล สังฆปรินายกขณะประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ฉบับที่ 9 นะครับ ซึ่งวันนี้คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษารายงานว่าสมเด็จพระสังฆราชนะครับสกลมหาสังฆปรินายกมีพระอาการโดยรวมเนี่ยทรุดลงนะครับและได้สิ้นพระชนลงในเวลา 19:30 น.ของวันนี้นะครับ
ครับ
สาเหตุก็เนื่องจากการติดเชื้อในกระแสพระโลหิต จึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้อย่างเป็นทางการเลยนะครับ
ครับใช่ครับ
ใช่ฮะแล้ว
แล้วก็ทางปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนายธงทองจันทรางสุนะครับได้บอกภายหลังสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกว่า กำหนดการในวันที่ 25 ตุลาคมอยู่ระหว่างรอทรงพระกรุณาโปรดเกล้าจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยคาดว่า จะมีการเคลื่อนพระศพออกจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ในเวลา 12 นาฬิกา และอัญเชิญพระศพประดิษฐานยังตำหนักเพชรภายในวัดบวรนิเวศวิหารนะครับ ซึ่งคาดว่าจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงสงพระศพในช่วงบ่ายของวันเดียวกันนะครับ นอกจากนี้จะออกประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีแจ้งให้ข้าราชการทั่วประเทศแต่งชุดไว้ทุกข์ถวายความอาลัยเป็นเวลา 15 วัน ส่วนสถานที่ราชการลดธงครึ่งเสาเป็นเวลา 3 วันนะครับ ทั้งนี้สำหรับประชาชนที่ต้องการไปร่วมพิธีถวายน้ำสงพระศพต่อหน้าพระรูปสามารถไปได้ยังอาคารมนุษนาควิทยาทานภายในวัดบวรนิเวศวิหารตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ
นี่นะครับก็เข้าใจว่าหลังจากนี้นะครับก็กำลังรอเวลาที่จะให้ คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษานะครับได้มีการแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
ครับ ใช่ครับเอาละฮะและช่วงนี้เราก็มีรายงานเกี่ยวกับเรื่องของพระอาการประชวรของสมเด็จพระสังฆราชนะฮะซึ่งตั้งแต่ประมาณปี
ครับ
2544ในรายละเอียดนะครับรวมทั้งพระประวัติของท่านด้วยนะครับติดตามชมนะครับ
ครับ
สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เจริญสุวัฒโนคชวัตร มีพระนามเดิมว่า เจริญคชวัตร ประสูติเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2456 ณ จังหวัดกาญจนบุรี ทรงบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อพระจันทรษา 14 ปี ณ วัดเทวสังฆาราม จังหวัดกาญจนบุรี และทรงอุปสมบท ณ วัดบวรนิเวศวิหาร เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2476 โดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ทรงเป็นพระอุปัชฌาย์ ทรงสอบได้เป็นเปรียญธรรม 9 ประโยค เมื่อพุทธศักราช 2484 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2499 สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ทรงเลือกให้เป็นพระอภิบาลหรือพระพี่เลี้ยงของพระภิกษุ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในระหว่างที่ทรงพระผนวด และได้เสด็จพระราชดำเนินไปประทับณวัดบวรนิเวศวิหาร ระหว่างวันที่ 22 ตุลาคม ถึง 5 พฤศจิกายน 2499 พระองค์ทรงเป็นพระเถระที่ประพฤติปฏิบัติธรรม ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ตามทางแห่งศีล สมาธิ ปัญญา ทรงเป็นพระผู้ประเสริฐ จากคุณงามความดีที่ทรงสร้างสมไว้ จึงทรงได้รับพระราชทานสถาปนา เป็นสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เมื่อวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2532 นับเป็นสมเด็จพระสังฆราช พระองค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ภายใต้ร่มกาสาวพัสตร์ พระองค์ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจและพระศาสนกิจได้ครบถ้วน ทรงนิพนธ์เรื่องต่างๆไว้เป็นอันมาก ทั้งที่เป็นตำรา พระธรรมเทศนาและทั่วไปอาทิประเภทตำรา ทรงเรียบเรียงว่ากยสัมพันธ์ภาคที่1และภาคที่2สำหรับใช้เป็นหนังสือประกอบการศึกษาของนักเรียนบาลี และทรงอำนวยการจัดทำประธานุกรมบาลีไทยอังกฤษสันสกฤต ฉบับพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระจันทบุรีนฤนาถ ทั้งยังทรงริเริ่มและดำเนินการให้แปลตำราทางพุทธศาสนา จากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษเพื่อใช้ในการศึกษาพระพุทธศาสนา เช่นนวโกวาทวินัยมุขพุทธประวัติภิกขุปาติโมกข์อุปสมบทวิธีและทำวัดสวดมนต์เป็นต้น สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงมีคุณูปการอันทรงคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาและประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์ ในฐานะประมุขสงฆ์สูงสุด
พระชนมายุ100 พรรษา
ครับ
ใช่ครับ
พอดีเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ฮะ
โอ้เป็นพระที่ อยู่ในร่มกาสาวพัสมาอย่างยาวนานท่านผู้ชมครับ ตั้งแต่ทรงอุปสมบทนะฮะ15 กุมภาพันธ์ 2476 นะครับ ก็ เป็นบวชเป็นพระนี่80 ปีพอดีเลยนะฮะ
อ่าใช่ฮะ
ถ้านับตั้งแต่ ทรงบรรพชาเป็นสามเณรก็86 ปีนะครับเพราะว่าพระองค์นั้น ได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อพระชนมายุ14 พรรษา
อืมใช่ฮะ
นะฮะ 14 พรรษานะครับแล้วก็ทรงอุปสมบทเป็นพระนะครับตอนพระชนมายุ20 พรรษานะครับ2476 ตอนเป็นพระนะครับ
ครับ
โอ้นี่นะฮะ
ตอน14พรรษาตอนที่พระองค์บวชเป็นพระเนี่ย
ครับ
ครับ
ตอนนั้นด้วยความที่ตอนท่านเป็นเด็กอยู่เนี่ย
อืม
ก็เป็นเด็กที่ไม่แข็งแรงเจ็บป่วยง่ายนะฮะ
อืม
แม่หรือว่าพระมารดาของท่านเนี่ยก็เลยไปบนบานศาลกล่าว
อืม
นะครับแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
แล้วก็จะมีการบวชแก้บนนะฮะแล้วหลังจากนั้นตอนอายุ14ท่านก็เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
อืม โอ้โหนะ
นะฮะ
ตั้งแต่ทรงเป็นสามเณรเลยนะครับ
ใช่นะฮะแล้วไม่ว่าท่านจะเสด็จประพาสที่ไหนก็ตามนะครับ กิจวัตรของท่านก็คือทุกเช้าจะต้องออกบิณฑบาตนะฮะและในระยะต่อมาท่านก็ ฉันแบบที่ ฉันผักแล้วก็งดเนื้อสัตว์
ครับ
นะฮะ
องค์ที่19นะครับสมเด็จพระสังฆราชนะครับ
ครับ
ซึ่งพระองค์เริ่มมีพระอาการประชวรเป็นโรคเบาหวาน และโรคไตนะครับตั้งแต่ 2544 นะครับ
ครับ
และประทับรักษาพระองค์ณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2545 เป็นต้นมานะครับ ก็ส่งผลให้ทรงเข้าร่วมงานพระศาสนาไม่สะดวกนะฮะมหาเถรสมาคมจึงได้แต่งตั้งให้สมเด็จเกี่ยวตอนนั้นเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทน
ใช่ครับ
คงจำได้นะครับ นี่ครับ เอาละฮะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ครับ